เกมล้มยักษ์ SWIFT versus Blockchain เคยสงสัยไหมทำไมยุคนี้เราส่งรูปอาหารจานเด็ดข้ามโลกหากันได้ใน1วินาที แต่พอจะโอนเงินไปต่างประเทศ แม่งช้าเป็นเต่าคลาน แถมโดนหักค่าธรรมเนียมยังกับโจรปล้น บอกเลยทั้งหมดเป็นเพราะลุงยามคนนี้แหละ ชื่อของแกคือ SWIFT คือเอาจริงนะ SWIFT ไม่ได้โอนเงินเราจริงๆเว้ย มันแค่ส่งจดหมายหรือโทรเลข บอกธนาคารปลายทางว่า เฮ้ เดี๋ยวมีเงินจากไทยไปนะ เตรียมรับด้วย แล้วไอ้จดหมายเนี่ยมันต้องผ่านด่านหลายธนาคาร แต่ละด่านก็ขอค่ากาแฟนิดๆหน่อยๆ เงินเรากว่าจะถึงปลายทางก็โดนหักจนผอม แถมยังใช้เวลา 3-5 วันทำการ โคตรกาก แต่แล้วก็มีเด็กวัยรุ่นสุดซ่า ชื่อ Blockchain โผล่มาแล้วบอกว่า ลุง หลบไป ยุคนี้ใครเขาส่งจดหมายกันวะ Blockchain มันไม่สนลุงยามหน้าหมู่บ้านเว้ย มันคือการที่เงินมึงวิ่งตรงไปเข้าบัญชีเพื่อนที่อยู่อเมริกาเลย เหมือนส่งไลน์หากันโดยตรง ไม่ต้องผ่านใคร ไม่ต้องแพะจ่ายค่ากาแฟให้ใคร ผลคืออะไร จาก 3 วันเหลือ 3 วินาที จากค่าธรรมเนียมหลายร้อย เหลือไม่ถึงบาท จบ คำถามคือ ในเกมล้มยักษ์ครั้งนี้ ใครคือผู้ชนะ คำตอบง่ายๆก็คือ มึงกับกูไง ที่จะได้โอนเงินถูกลงและเร็วขึ้น แต่คนที่กำลังจะชิบหายของจริง ก็คือไอ้ลุงยามหน้าหมู่บ้านนี่แหละ ทั้งธนาคารเก่าๆ ทั้งระบบเดิมๆ ที่กินค่าต๋งเรามานานหลายสิบปี เกมนี้แม่งกำลังจะจบแล้ว และลุงกำลังจะโดนเด็กมันกระทืบ